ครับผม สวัสดีครับ เรามาพบกันนะครับในรายวิชาภาษาอังกฤษอ่านเขียนนะครับ English Reading and Writing นะครับ ในภาคเรียนนี้นะครับ ครูพรพิทักษ์จุดเพ็ชรแจ่มนะครับ รับผิดชอบในการจัดการเรียนการสอนนะครับสำหรับพวกเราทุกคนนะครับ ในบทเรียนแรกที่เราจะมาเจอกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากแจ้งนะครับ แก่นักเรียนคือบางครั้งอาจจะฟังแล้วรู้สึก ยังไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นะครับ ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ เป็นกำลังใจให้พยายามเรียนรู้นะครับ ไปด้วยกันนะครับ แล้วเมื่อไหร่ที่เราพบกันในชั้นเรียนก็สามารถเก็บคำถามที่พบในวันนี้นะครับ ไปพูดคุยกันในชั้นเรียนได้นะครับ อย่าเพิ่งปิดใจนะครับสำหรับรายวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ไม่มีอะไรยากถ้าเราพยายามอย่างเต็มที่นะครับ ไปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับบทเรียนที่1นะครับ ว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรกันในภาคเรียนนี้นะครับ ครับบทที่ 1 เรื่องที่ 1 ของเราก็จะเป็นเรื่องของการอ่านนะครับ ป้ายและสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ หรือคำบอกต่างๆนะครับ หรือ reading signs and notices นะครับ ในรายวิชา English Reading and Writing นะครับ โดยครูพรพิทักษ์จุดเพ็ชรแจ่มนะครับ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องทราบกันก่อนเลยว่า learning outcomes ก็คือผลการเรียนรู้ที่คาดหวังนะครับว่าเมื่อนักเรียนเรียนบทเรียนนี้เสร็จแล้วเนี่ย นักเรียนจะต้องสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ข้อ 1 คือนักเรียนจำเป็นต้องสามารถบ่งชี้นะครับ ชื่อและความหมายของสัญลักษณ์และป้ายต่างๆได้อย่างถูกต้องนะครับ 2นะครับ นักเรียนต้องสามารถบอกให้ได้ว่านะครับเรานะครับจะสามารถเจอสัญลักษณ์และป้ายต่างๆ เหล่านี้ที่เราได้เรียนกันในห้องนี้นะครับ ได้เมื่อไหร่และที่ไหนบ้าง และหัวข้อที่3นะครับคือสามารถเลือกใช้นะครับ สัญลักษณ์ต่างๆ หรือป้ายต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมที่สุดนะครับ ตามโอกาสที่หลากหลายนะครับ ก็นักเรียนคนใดที่สามารถบรรลุนะครับ learning outcomes ทั้ง 3 ข้อนี้ได้ครูรับรองได้เลยว่านักเรียนได้ผลการเรียนที่ดีแน่นอนนะครับสำหรับสไลด์นี้นะครับเรียนจะเห็นได้ว่าในโลกของเราเนี่ยนะครับ มีป้ายและสัญลักษณ์ต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ บางป้ายเนี่ยเป็นเรื่องของ universal signs and notices ก็คือเป็นป้ายสากลที่ใช้เหมือนกันทั่วโลกนะครับ ส่วนบางป้ายเนี่ยก็จะเป็นเฉพาะเป็น local signs เป็น local notices ก็คือเป็นสำหรับบางท้องถิ่นบางท้องที่นะครับ เราไม่สามารถยึดอย่างใดอย่างหนึ่งได้นะครับ ถ้าเป็น local นะครับ แต่ส่วนในบทเรียนนี้นะครับครูจะพยายามนำสิ่งที่เรียกว่า universal signs and notices ก็คือสิ่งที่เขาใช้กันอย่างสากล นักเรียนไปพบที่ไหน ก็จะเห็นเป็นป้ายลักษณะเดียวกันนะครับ รูปร่างหน้าตาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ครูมั่นใจว่านักเรียนจะสามารถบ่งชี้ได้เลยว่าป้ายนี้ต้องการจะสื่อสารอย่างไรกับเรานะครับ Two main types of signs and notices นะครับ ในโลกของเราหลักๆ แล้วเนี่ยครับแบ่งป้ายและสัญลักษณ์หรือคำบอกต่างๆเนี่ยออกเป็น 2 ลักษณะด้วยกันคือ traffic signs and notices ก็คือเป็นป้ายหรือสัญญาณจราจรนะครับที่ใช้ในเรื่องของการจราจรบนท้องถนนนะครับ กับ 2 คือ public signs and notices นะครับก็เป็นเรื่องของป้ายและสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ใช้ในสถานที่สาธารณะนะครับ ก็คือทุกคนไปใช้สถานที่นี้ร่วมกันนะครับ เราจำเป็นต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับป้ายและสัญลักษณ์ต่างๆ เหล่านี้ เพื่อเราจะได้สามารถปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมตามพื้นที่นั้นๆนะครับ ป้ายแรกเลยนะครับครูมั่นใจว่าประเทศเราจะมีเครื่องหมายนี้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ก็เป็นเรื่องเครื่องหมายของการ U-turn เนาะนะครับ และทุกป้ายที่มีการขีดค่าเส้นแดงแบบนี้นะครับ หมายถึงห้ามหรือ do not นะครับ เพราะฉะนั้นเขาห้ามทำอะไรครับป้ายนี้ แน่นอนครับ no U-turn ก็คือห้ามกลับรถนั่นเองนะครับ ห้ามกลับรถในพื้นที่บริเวณการจราจรแออัดนะครับ หรือการจราจรช่วงเวลาบางช่วงเวลานะครับ ที่เขากำหนดไว้ว่าห้ามกลับรถในช่วงเวลาใดนะครับ หรือบางสถานที่คือห้ามกลับรถทุกช่วงเวลาก็จะมีป้ายบอกอย่างชัดเจนนะครับ ก็เราจำเป็นต้องสังเกตดีๆนะครับว่าป้ายห้ามกลับรถนี้ ห้ามใช้บริเวณใดและห้ามใช้ในช่วงเวลาใดบ้างนะครับ Next นะครับก็คือเป็นป้ายและมีเลข 90 อยู่ข้างในนะครับครูมั่นใจว่าหลายคนทราบอยู่แล้วว่าป้ายนี้เป็นป้ายของ speed limit นะครับ speed limit ก็คือการที่เราเนี่ยจำกัดความเร็วนะครับ ในต่างประเทศเนี่ยเรื่องของ speed limit เนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับ แล้วผู้ขับขี่รถเนี่ยจำเป็นต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดมากๆนะครับ เพราะว่ากฎหมายต่างประเทศมีการบังคับใช้ค่อนข้างเข้มงวดนะครับ ประเทศเราก็เข้มงวดนะครับ ก็ทุกคนควรจะทราบเนาะนะครับ อย่างป้ายนี้ก็ห้ามขับเกิน 90 นะครับคำว่า 90 เนี่ยหน่วยวัดความเร็วของประเทศเรากับต่างประเทศเนี่ยต่างกันนะครับสำหรับประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือ kph นะครับ kph คือ kilometer per hour นะครับ ส่วนต่างประเทศในย่านของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเป็นเรื่องของ mph ก็คือ mile per hour นะครับ ก็คือ mile ต่อชั่วโมงนะครับ1 mile จะเท่ากับประมาณ 1.6 กิโลเมตรนั่นเองนะครับ โดยประมาณนะครับ ข้อต่อไปนะครับ เป็นป้าย speed limit เหมือนกันนะครับ ส่วน 80 นี้นะครับ อันนี้ป้าย speed limit ที่เป็น 80 เนี้ยอาจบางครั้งเนี่ยเราจะเจอในส่วนของ highway นะครับ หรือเราเจอในส่วนของเป็น local road ก็คือเป็นเรื่องของถนนในชุมชนนะครับ speed limit อันนี้ชัดเจนเนาะเราก็ขับได้เร็วสูงสุดแค่ 80 นะครับ อันนี้ส่วนมากอาจจะเป็นถ้าเกิด 80 เนี่ยโอกาสจะเป็น highway ค่อนข้างจะสูงมากนะครับ พอถ้าเกิดเป็น local road หรือ local street หรือถนนในชุมชนเนี่ยเต็มที่แล้วถ้าเกิดเป็นต่างประเทศก็จะเป็นแค่ 20 mile per hour นะครับ ประเทศเราก็น่าจะเป็นประมาณ 40 กิโลเมตร per hour นะครับ โดยประมาณเนาะ แต่ละท้องถิ่นมี speed limit ที่แตกต่างกันนะครับ แต่นี่คือเป็นป้ายกลางๆ ให้เราได้มีมุมมองนะครับ Next นะครับ สัญญาณแรกเลยนะครับ สัญลักษณ์แรกเนี่ยทุกคนเคยเห็นอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในรถนะครับ ของเราในบนเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ ก็คือ caution นะครับ caution คือคำเตือนนะครับ ก็คือเป็นป้ายเตือนนั่นเองนะครับ caution นะครับ แปลว่าคำเตือน pedestrian area นะครับ pedestrian คำนี้แปลว่าผู้เดินเท้านะครับ หรือคนเดินเท้านะครับ เพราะนั้นคำว่า pedestrian area ก็คือเป็นให้ระวังนะครับ เพราะเป็นพื้นที่สำหรับคนเดินเท้าหรือ on footpath นั่นเองนะครับ หรือที่คนไทยเรียกว่าฟุตบาท ฟุตบาทจริงๆแล้วมาจากคำว่า footpath นะครับ ก็คือบาทวิถีนะครับรูปที่ 2 คือมีเลข 5 อยู่ในป้ายนะครับ พื้นขาวขอบแดงแบบนี้นะครับ ก็คือ do not exceed 5 mile per hour speed limit นะครับ ก็คือห้ามคำว่า exceed แปลว่าเกินนะครับ เกินหรือมากเกิน do not คือห้ามนะครับ หรืออย่านะครับ do not exceed นะครับ ห้ามเกินนะครับ 5 mile per hour speed limit นะครับ ค่อนข้างมั่นใจว่าป้ายนี้เจอที่สหรัฐอเมริกานะครับ หรือที่แคนาดานะครับ เพราะจะใช้เป็นหน่วยไมล์นะครับ ส่วนในยุโรปกับในประเทศไทยและในเอเชียเนี่ยจะใช้เป็นกิโลเมตรนะครับ Next คือ sound your horn นะครับ sound your horn ก็คือเราจะเจอบ่อยมากนะ อาจจะเป็นสัญญาณแตรเครื่องดนตรีสากลนะ เป็นแตรหรือเป็นรูป horn แบบนี้นะครับคำว่า horn เนี่ยแปลว่าแตรหรือสิ่งที่เราบีบแป้นแป้นแป้นเนี่ยนะครับ sound your horn นะครับ หลักๆแล้วจะใช้ในพื้นที่ที่เป็นถนนที่มีความเสี่ยงสูง เช่นทางลาดชันลงเขานะครับ หรือถนนที่เลาะเขาอีกฝั่งหนึ่งเป็นหน้าผาเป็นเหวแบบนี้ครับ คือจะเป็นการส่งสัญญาณให้รถที่สวนมาทราบนะครับว่าในอีก direction หนึ่งในอีกทางหนึ่งเนี่ยนะครับ มีรถสวนขับมานะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการแซงนะครับ พอถ้าเป็นเลนคู่นะครับ วิ่งรถทางเดียวนะครับ ต่างคนต่างมา ถ้ามีการแซงเกิดขึ้นในทางโค้งบนเขาเนี่ยโอกาสเกิดอุบัติเหตุสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นในต่างประเทศเนี่ยก็จะมีการ sound your horn กันเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะมากนะครับ แต่ในบางพื้นที่นะครับก็ห้ามใช้เสียงนะ เช่นเขตพระราชฐานของเรานะครับ ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ก็จะมีป้ายสัญลักษณ์เป็นรูปแตรแต่มีสีแดงขีดค่อมไว้นะครับ ก็คือห้ามใช้แตรห้ามส่งเสียงนั่นเองนะครับ Next สัญญาณนี้นะครับสัญลักษณ์นี้นะครับขออภัยนะครับเป็นป้ายนะครับเหมือนคนนั่งอยู่บน wheelchair เนาะ ก็ชัดเจนนะครับก็คือเป็นป้ายสำหรับคนพิการนะครับหรือ for disabled people นั่นเองนะครับคนพิการเนาะ disable นะครับ ไร้ความสามารถนะครับ disabled people ก็คือบุคคลไร้ความสามารถหรือผู้พิการนั่นเองนะครับ ทีนี้ ก็เป็นป้ายที่เราเจอบ่อยมากสำหรับประเทศเราเนาะนะครับต่างประเทศจะให้ความเคารพป้ายนี้มากๆนะครับเพราะต่างประเทศเชื่อว่าเราจำเป็นต้องสงวนพื้นที่ไว้สำหรับบุคคลกลุ่มหนึ่งที่มีความต้องการพิเศษนะครับ อย่างป้ายแรกก็คือเป็น accessible toilet นะครับ accessible toilet ก็คือเป็น ทางเข้านะครับห้องน้ำนะครับสำหรับผู้พิการนะครับก็จะมีอุปกรณ์หรือ facility ต่างๆนะครับหรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับคนพิการนะครับ ป้ายที่2คือ accessible ขออภัยครับ accessible space reserved for disabled นะครับก็คือเป็นพื้นที่ที่ขอสงวนไว้นะครับเอาไว้สำหรับ คนพิการนะครับ เพื่อเข้าใช้บริการนะครับ accessible space reserved for disabled นะครับอันนี้ก็จำไว้เนอะคำศัพท์ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ accessible นะครับ accessible แปลว่าสามารถเข้าถึงได้นะครับ space ที่ว่างหรือพื้นที่นะครับ reserved นะครับขอสงวนไว้หรือถูกสงวนไว้นะครับ for disabled สำหรับคนที่ ไร้ความสามารถหรือในที่นี้คือผู้พิการนั่นเองนะครับก็สัญลักษณ์นี้เราเจอกันค่อนข้างบ่อยนะครับ Next เห็นไหมครับก็จะเป็น accessible entrance นะครับก็เป็นทางเข้านะครับหรือเป็นที่จอดรถหรือเป็นอะไรของผู้พิการนั่นเองนะครับ Next นะครับอันนี้เราประเทศเราเนี่ยยังไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับแต่เริ่มมีบางพื้นที่แล้วที่ให้ความสำคัญค่อนข้างมากนะครับเรื่องของการ จูงสุนัขนะครับเมื่อเราปล่อยสุนัขออกไปนอกบ้านเนี่ยนะครับเราจำเป็นต้อง มีสายคล้องคอหรือสายจูงสุนัขเสมอนะครับซึ่งในต่างประเทศเนี่ยถ้าปล่อยสุนัขวิ่งในสวนสาธารณะโดยไม่มีสายคล้องคอจะถูกปรับนะครับถูกปรับ หรือภาษาอังกฤษบอกว่า keep dogs on lead นะครับ คราวนี้ครูขอฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับ keep dogs on lead เนี่ยนะครับ L E A D lead เนี่ยมันแปลว่านำทางหรือมีสายจูงอะไรเงี้ยครับแต่ใน อีกโลกหนึ่งนะครับก็คือฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับเราจะใช้คำว่า keep dogs on leash นะครับ leash ก็คือ L E A S H นะครับ L E A S H นะครับ leash จะแปลว่าสายจูงสุนัขเลยนะครับคือฝั่ง สหราชอาณาจักรหรือฝั่งอังกฤษเนี่ยก็จะใช้เป็น lead นะครับ on lead กับต่างประเทศที่สหรัฐอเมริกาก็จะเป็น on leash นะครับซึ่งมีความหมายเหมือนกันนะครับ keep dogs on lead หรือ keep dogs on leash นะครับก็คือให้ จูงสุนัขตลอดเวลานะครับ ไม่ใช่แค่คล้องสาย จูงแล้วปล่อยให้วิ่ง เพ่นพ่านก็ไม่ได้นะครับ เจ้าของสุนัขต้องจูงตลอดเวลาเลยนะครับ ยกเว้นบางพื้นที่ที่เขา permit ให้สุนัขสามารถวิ่งได้อย่างเสรีภาพก็สามารถปล่อยออกได้นะครับ และเรียกว่า unleash นั่นเองนะครับ unleash ก็คือปล่อยออกไปได้นะครับ อันนี้ do not use mobile phones นะครับ mobile แปลว่าเคลื่อนที่นะครับ mobile เคลื่อนที่ mobile phones หรือประเทศเราเรียกว่า cell phones นะครับ cell phones หรือ mobile phones อันเดียวกันนะครับ do not use ก็คือห้ามใช้อุปกรณ์สื่อสารที่เป็นโทรศัพท์มือถือหรือโทรศัพท์เคลื่อนที่นั่นเองนะครับ ห้ามใช้ เราสามารถเดาได้เนอะจากภาพนะครับ มีวงกลมๆแล้วมีขีดสีแดงนะครับ คร่อมตรงกลางแบบนี้นะครับ ทับรูปไหนก็ห้ามใช้รูปนั้น เราจำแบบนี้ไว้ก็ได้เนอะนะครับ Next เลยนะครับ danger นะครับ danger แปลว่าอันตราย of death นะครับ danger of death ก็คืออันตรายถึงชีวิตเลยนะครับแสดงว่าป้ายนี้เป็นป้ายเตือนนะครับ เป็นป้ายเตือนแน่นอนนะครับ สีเหลืองดำเนี่ยจะเป็นป้ายเตือนนะครับ danger of death นะครับ ก็คืออันตรายถึงแก่ชีวิตหรืออันตรายถึงแก่ความตายเลยก็ว่าได้นะครับ เจอปุ๊บออกห่างนะครับ หรือเราบอกว่า stay away ก็คือให้เราอยู่ห่างๆจากมันไว้นะครับ ห้ามเข้าใกล้สิ่งที่มีป้ายนี้ติดอยู่หรือบริเวณใกล้เคียงเลยด้วยซ้ำนะครับ Next นะครับ ชัดเจนครูบอกแล้วนะครับ มีกรอบแดง วงกลมเนาะ วงกลมกรอบแดง มีขีดแดงคั่นกลางหรือคร่อมตรงกลางเนี่ยนะครับ ก็คือห้ามนะครับ ทุกป้ายที่เป็นแบบนี้ห้าม ถ้าไม่มีขีดแดงคร่อมตรงกลางให้ทำนะครับ ก็คือทำคือไม่ใช่ให้ทำครับ คือก็ยังคงเป็นข้อห้ามอยู่นะครับ แต่ให้ห้ามให้ทำแบบนั้นก็คือบังคับใช้นะบังคับเช่น speed limit แบบนี้ก็จะเป็นบังคับใช้ถูกไหมนะครับ แต่อันนี้ถ้าเกิดมีการขีดคร่อมตรงกลางก็คือห้ามเลยนะครับเพราะในรูปนี้เป็นรูป cigarette เนาะ cigarette ก็คือการสูบบุหรี่เพราะนั้นข้อนี้ชัดเจนนะครับ น่าจะเป็นเรื่องของ no smoking ก็คือห้ามสูบบุหรี่นั่นเองนะครับ no smoking อันนี้เป็น universal sign นะครับ อันนี้ทุกประเทศทั่วโลกใช้เดียวกันนะครับ no smoking นะครับ Next นะครับ มี hamburger กับแก้วน้ำดื่มนะครับ แล้วขีดค่าตรงกลางแสดงว่าให้ทำหรือไม่ให้ทำครับ ห้ามทำเพราะนั้นข้อนี้ห้ามนำแน่นอนครับแฮมเบอร์เกอร์แทนอาหารนะครับแก้วน้ำดื่มแทนเครื่องดื่มนะครับเพราะนั้นข้อนี้คือ no food and drink นะครับ no food and drink ก็คือห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามาในบริเวณนี้นะครับ เช่นโรงเรียนของเรานะครับ no food and drink allowed นะครับ ก็คือขึ้นอาคารเรียนไม่ได้นะครับ เราก็จะหลีกเลี่ยงไม่ให้นักเรียนนำอาหารขึ้นมาทานนะครับ และน้ำดื่มขึ้นมาดื่มบนอาคารเรียนขอความร่วมมือนะครับ ในภาคเรียนนี้และต่อๆไปนะครับ Next นะครับ mind your head นะครับ mind your head นั่นก็คือให้ระวังศีรษะนะครับ ให้ระวังศีรษะซึ่งว่าอาจจะเป็นเรื่องของการที่บันไดนี้ต่ำหรือเป็นสถานสิ่งก่อสร้างใด ๆ ที่อยู่ในระดับศีรษะเราที่คนน่าจะเอาหัวไปปะทะได้หรือเอาศีรษะไปปะทะได้นะครับ ก็คือ mind your head ก็คือระวังศีรษะไว้นะครับ ป้ายเหลืองดำเตือนเนาะเตือนเตือนเตือนคือระวังนั่นเองนะครับ Next นะครับ caution อีกแล้ว mind your step นะครับ mind your step คำว่า step เนี่ยแปลว่าการก้าวเท้านะครับ การก้าวเท้าหรือการก้าวหรือขั้นบันไดนะครับ แล้วแต่เรามองเนาะนะครับ step แปลว่าก้าวก้าวเท้าก็ได้ หรือจะแปลว่า step ก็คือขั้นบันไดก็ได้นะครับ ขั้นบันไดไม่ใช่บันไดนะขั้นนะครับ เป็นแค่ขั้นเดียว ถ้าเกิดเป็นบันไดเราเรียกว่า stairs นะครับ step จะเป็นขั้นเนาะเพราะนั้น mind your step ก็คือให้ระวังการเดินของเราการก้าวเท้าซึ่งว่าพื้นที่อาจจะไม่สม่ำเสมอกันนะครับ เช่นเป็นทาง ชันนิดนึงขึ้นมานะครับ ก็เขา mind your step ก็คือระวังนะครับ การก้าวเท้าเผื่อจะสะดุดหรือหกล้มได้นะครับ mind your step Next ครับ อันนี้เห็นไหม Please beware your step อันนี้ชัดเจนเนอะนะครับ please beware คำว่า beware แปลว่าระวังนะครับ please beware นะครับ กรุณาหรือได้โปรดระวัง your step ก็คือระวังการก้าวเท้าทุกฝีก้าวของคุณให้ระวังหรือให้เดินอย่างระมัดระวังนั่นเองนะครับ Please beware your step นะครับ Next นะครับ watch your step นะครับ watch your step ชัดเจนนะครับคำว่า watch คำนี้แปลว่าดูนะครับ watch your step ดูการก้าวเท้าของคุณก็ให้ระวังการก้าวเท้านั่นเองนะครับ อันนี้ก็เตือนเหมือนกันนะครับ เหลืองดำนะครับ Mind your step นะครับ ออกจาก lift ก็จะมีเหมือนกันนะ ออกจาก elevator หรือออกจาก lift นะครับ ก็ให้ระวังด้วยนะครับ No entry นะครับ no entry entry เป็นคำนามของคำว่า enter นะครับ enter แปลว่าเข้านะครับ ก็คือ do not enter ถ้าเป็นภาษาเป็นคำกริยาเนอะจะเป็น do not enter นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นคำนามคำว่า no จะบวกคำนามเสมอนะครับ no food, no drink, no smoking, no swimming นะครับ no crossing the street นะครับ no บวก noun เพราะนั้น entry เป็นคำนามครับ no entry คือห้ามเข้านะครับ แดงขาวห้ามจำไว้นะ แดงขาวห้าม ดำเหลืองเตือนนะครับ Next นะครับ stop, do not enter นะครับ หยุดห้ามเข้าชัดเจนนะครับ Danger นะครับ อันนี้ ระวังและห้ามและ อันนี้ห้ามและ no entry นะครับ authorized personnel only นะครับ authorized เป็น กริยาช่องที่ 3 นะครับสำหรับนักเรียนใดที่มี ประสบการณ์การเรียนภาษาอังกฤษมาค่อนข้างมากแล้วเนี่ยนะครับคำว่า authorized คำนี้เป็นกริยาช่องที่ 3 แปลว่าได้รับอนุญาตหรือได้รับอนุมัตินะ personnel only ก็คือบุคลากรเท่านั้นนะครับ เพราะนั้นบุคคลภายนอกนะครับห้ามเข้าพื้นที่นี้โดยเด็ดขาดนะครับ เราบอกว่า no entry นะครับ authorized personnel only นะครับ ให้คนที่เป็นบุคลากรหรือเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานหรือของหน่วยหรือฝ่ายนี้เข้าเท่านั้นนะคนอื่น danger คือห้ามเข้าเพราะอันตรายนะครับ Caution อีกแล้วนะครับ ป้ายเตือนอีกแล้ว caution นะครับคำนี้เจอบ่อยมากเลยนะ slippery when wet นะครับ slippery แปลว่าลื่นนะครับ slippery it's slippery มันลื่นมากเลยนะครับ when wet เมื่อมันเปียกหรือมีความชื้นหรือมีน้ำเนี่ยนะครับ หรือขณะล้างห้องน้ำที่เราเคยเจอเนาะล้างห้องน้ำหรือน้ำท่วมบริเวณใดนะครับ ร้านค้าก็จะมีป้ายเนี่ยไปตั้งนะไว้ที่บนพื้นใช่ไหมครับ slippery when wet นะครับ ก็คือให้เป็นคำเตือนว่าระวังนะครับ ระวังลื่นนั่นเองนะครับ slippery นะ slippery ลื่น when wet นะครับ ทีนี้ชัดเจนนะครับ มีรถหนึ่งคันนะครับ มีเส้นซิกแซกแบบนี้นะครับ เราเห็นพอเดาได้เนอะนะครับ เป็นป้ายเตือนนะครับ ก็คือถนนลื่นนั่นเองนะครับ ถนนลื่น เราเรียกว่าอะไรนะครับ ก็คืออะไร slippery road เนาะกลับมาดูนิดนึงนะครับ มีถนนมีรถอยู่นะครับ มีซิกแซกแบบนี้เราเรียกว่า slippery road นะครับ slippery ลื่น road ถนนนะครับ slippery road นะครับ ก็คือถนนที่มีความลื่นสูงเมื่อฝนตกเนี่ยครับ Next caution อีกแล้วนะครับ slippery when wet เนี่ยป้ายนี้จะเจอบ่อยมากเนอะในร้านขาย อาหารที่ค่อนข้างมี มาตรฐานหน่อยนะครับ จะมีป้ายเตือนตลอดเลยนะครับ ไปตรงไหนจะมีป้ายเตือนเลยนะครับ slippery when wet นะครับ เมื่อลื่นเมื่อเปียกมันจะลื่นนะครับ Next caution อีกแล้วนะครับ slippery when wet or icy นะครับ icy คือเมื่อมีหิมะตกและหิมะเริ่มละลายเนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็นน้ำแข็งนะครับ เมื่อมีน้ำแข็ง เกล็ดเกาะอยู่บนถนนเนี่ย มันเขาเรียกว่า icy road นะครับ icy เนี่ยคือมีน้ำแข็งเกาะนะครับ ถ้าเป็น snow ก็คือเป็น snowy นะครับ ก็คือเต็มไปด้วยหิมะปกคลุมอยู่นะครับ แต่เป็น icy เนี่ย เมื่อหิมะละลายก็กลายเป็นน้ำแข็งเนาะ ก็จะมีความลื่นนะครับ เพราะเริ่มละลายใช่ไหมครับ ก็ เป็นคำเตือนว่าถนนเนี่ยจะลื่นมากเลยเมื่อมันเปียก หรือเมื่อมันมีน้ำแข็งปกคลุมนะครับ อันนี้ต่างประเทศจะมีบ่อยมาก เพราะประเทศเราคงไม่มี icy เนอะนะครับ มีลมเย็นก็ดีใจแล้วนะครับสำหรับพวกเราเนาะนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อ ก่อนทั้งหมดทั้งมวลที่แนะนำไปเมื่อกี้ไม่ใช่ป้ายและสัญลักษณ์ทั้งหมดนะครับในโลกของเรานะครับ ก็เป็นส่วนใหญ่ที่เราได้พบได้เจอกัน ก็เอามา ทบทวนให้นะครับ เป็นประสบการณ์เพิ่มเติมเป็นการรีวิวตัวเองนะครับ ส่วนใครที่มีความสนใจนะครับ ก็สามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้นะครับ จากเว็บไซต์ของคุณครูนะครับ ที่ได้ส่งลิงก์ให้กับนักเรียนทุกคนแล้ว หรือจากในสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับนักเรียนสามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้นะครับ การเรียนรู้มิได้จำกัดอยู่เพียงกับครูผู้สอนเท่านั้นนะครับ นักเรียนสามารถ ขวนขวายด้วยตัวเองได้นะครับ เพื่อพัฒนาตนเองนะครับ ก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าความเข้าใจของนักเรียนเนี่ยมีมากน้อยเพียงใดก็ให้นักเรียนนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ของคุณครูที่ให้ไว้นะครับ เพื่อลองฝึกทำนะครับแบบฝึกหัด นะครับ ในหัวเรื่องของ signs and notices ดูนะครับครูได้ลิงก์และได้แนบเอกสารหรือแบบฝึกหัดเอาไว้ให้กับนักเรียนทุกคนแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับในบทเรียนแรกก็ครูขอจบนะครับการแนะนำนะครับในเรื่องของ reading signs and notices ไว้เพียงเท่านี้นะครับ มีข้อสงสัยประการใดนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกันในชั้นเรียนนะครับ ไม่ต้องอายที่จะถามครูนะครับครูยินดีให้คำตอบนะครับ และสิ่งใดที่ครูยังไม่ทราบครูสัญญาว่าครูจะหาความรู้เพิ่มเติมและนำมามอบให้กับนักเรียนจนได้นะครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ